โอเค ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็จะมาเล่น Kai Havertz เลยนะ ก็ยังเป็น Deep Lying เหมือนเดิมนะร่าง Player of the Week ตัวใหม่ ก็ stat ก็ค่อนข้างที่จะเขียวเยอะอยู่นะแต่ มันไม่ค่อยสุดสักทางนะ แต่ว่ามี boost มาวิ่ง 86 finishing เมื่อกี้มัน 88 ฟอร์มก็ยังเป็น standard ส่วน skill ยิง skill ส่งอะไรมีครบ เล่นท่าก็คงมีแค่ chop turn ไม่มี Marseille turn ไม่มีอะไรเลยร่างนี้สูง 193 ถามมาโหดไหม ผมว่าไม่โหดหรอกแต่ก็อยากเล่นน่ะ ฮาแวร์ตแทงดิ โอ้โห ฮาแวร์ตทำอะไรวะน่า มันก็เคลียร์ไปสิวะ โอ้โห ฮาแวร์ตหม่งแพ้ มันสูงเมตร 93แทง โอ้โห ฟันท้าย เฮ้ยเฮ้ย เกือบ วิชา สเคเลียอะไร ฮาแวร์ตโอ้โหมงยังแพ้ นี่ไง ไป โอ้โห ติด อุ้ย แต่ลูกนี้ดี ฮู้ เฮ้ย โอ้โห แรก มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เปิดมงเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ฟิโก ออกเอง แคนเซิลทิ้งด้วย มาดิ ขวาโล่ง แทงยาว ไป โอ้โห deep lying อ๋อ ฮาแวร์ดดี ฮาแวร์ดดี ดี โอ้โห อุ้ย อุ้ย deep lying โอ้โห แต่มันฟันได้ว่ะ นี่ก็มาดิ โอ้โห แบ็คไม่เหนียวจริงว่ะ โอ้โห นี่ไง เมสซี่หม่งได้อะมาดิ ฮาวเวิร์ดยิงโอ้โหได้อยู่ โรเบิร์ตสันเด ออกกูว่าแล้วมงมา เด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 นี่ไงลูมินิเก้ของแท้ปะล่ะ โอ้โหหลังมันดักดีว่ะ คิมมินแจร่างไหนวะ วิสมาตี โอ้โหฟันได เอาอยู่หมัดว่ะสเคเรีย เอาหมดเวลาหมดแต่เลี้ยง โอ้โห เลี้ยงจนหมดเวลาหัวร้อนออกเลย โอเคมา ไหนใครฮาวเวิร์ดส่งบอลโชว์หน่อยดิ โอ้โหมันเป็นอาราโคไง อุ้ย ถึงซะด้วย นี่ไง เฮ้ยเจอหลาดเจอหลาด แย่แล้วมึงได้อยู่ ฮาแวร์ด ฮาแวร์ดยิงโอ้โหใคร โอ้โหส่งบอล เอามงนี้มาดิ 1-0 ก่อนเลยไม่ใช่ฮาแวร์ด เด โอ้โหฮาแวร์ดเป็น deep lying ไม่ใช่หรอก็ต้องขึ้นมาดิวะลูกเมื่อกี้ อุ้ย อะไรน้องไอ้แฮนด์บอลจาน นี่ไง ครับ โอ้คิมมิดมันวิ่งดีเนาะ เอาฮาแวร์ด True Passing ค่อยๆเอาเราโคดักแล้วว่ะ ถ้าส่งตัวนี้จะแปลกๆเฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยครับมีไม่มี pinpoint นะ เอ้ยแต่มงอุ้ย super save เอ้ย บ้าหรือเปล่าปล่อยเขามงสองรอบติด มีฮาแวร์ดโอ้โหมึงก็ต้องส่งซ้ายอย่างเดียวเนาะ โอเคเปิดโมงอีกเหรอ จะเปิดโมงอีกเหรอ ยก โอ้ย อุ้ยแหลกแล้วก็เข้าไปเลย หาแหวดดี โอ้โหมันเป็นอะไรโค้ไง มันไวอ่ะ โรเบิร์ตสันในที่สุดก็ตัดบอลได้สักทีติดโอ้ว่าแล้วเอาไม่เอาบอลต่อด้วย คาริดูในที่สุด แทง โอ้โหส่งบอลมึง ดี ฮาแวร์ดวิ่งช้า ฮาแวร์ดโอ้โหส่งก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ดี คิมิดดี โอ้โหแย่งบอลได้แล้วก็จับบอลอย่างนี้ โอ้โหมึงปล่อยเขาหลุดมาขนาดนั้นได้ไงวะ ดี นี่ไง โอ้โห ฮาแวร์ดโอ้โห ไม่แย่งบอลคืนเลย แทงโอ้โห ฮึบ ส่ง โอ้โหฟอเรนซ์โอ้โห ดี ดีโอ้โหส่งบอล แล้วมันแหลกตอนส่งบอลเนี่ยนะ เจอแต่ละคน โอ้ย เนี่ยแหลกตอนบุกอะไรวะน่ะโหตอนผมบุกมันแหลกอ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันอัดคลิปมันเห็นหรือเปล่านะ แต่เนี่ยแต่ตอนเกมรับอะไรอย่างเงี้ยไม่แหลกนะ ขอดูอีกทีดิถ้าผมแหลกบุกอีกทีผมว่าแปลกๆละ โอ้โหนี่ก็จับบอลได้โง่มาก เฮ้ย อะไรวะน่า
Street with your
ฮาแวร์ดดิ
lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
เฮ้ย เจอราด เมื่อกี้บอลโคตรห่างตัวเลย โอ้โหเราโคแม่งเก่งว่ะ โอ้โห ดักได้ไงวะ โอ้โห จับบอล โรนัลดินโญ่มึง dribbling เกือบ100นะ อย่าลืม เรียบร้อย โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการเล่นคายฮาแวร์ดนะ ซึ่งจริงๆมันไม่โหดหรอก แต่ว่าผมอยากเล่นไง ผมไม่เคยเล่นฮาแวร์ดมาก่อน ก็เอาเป็นว่าเป็น deep lying นะ ก็เล่นยากเพราะไม่มี skill อะไรเลย แล้วก็แต่ว่าลูกส่งก็โอเค ส่วนมันเป็นเป็ดไปหน่อยนะฮาแวร์ดมันไม่สุดสักทางเลยก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด Subscribe ผมเนี่ยครับ วันนี้ไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ